ใหม่ Yaris ที อาร์ ดี Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
บ
ในรายการ TOYOTA Drive In Love นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ซึ่งอิงรับรองเลยนะว่าทุกคนจะต้อง
ใช่
in love แล้วก็หลงรักในสถานที่แห่งนั้นแน่นอนค่ะ
ว่าแต่วันนี้เนี่ยเราไป in love กันที่ไหนดีอิง
วันนี้นะคะเราจะไปแบบ in love ย้อนวัยเด็กกันหน่อยที่สวนสัตว์ดุสิตเลยแบม
อืม ว้าว
ใช่แล้วหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งนะคะ เรียกว่าเขาดินวนานั่นเอ
โอ้โห
ง
อย่างนี้เราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยได้ย้อนวัยเด็กไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอนเนอะ
ถูกต้องแล้วนะคะงั้นตอนนี้อย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าแบบ
อืม จัดไป
ตอนนี้นะคะอิงอยู่บนถนนพหลโยธินแล้วค่ะ ก่อนที่จะถึง บี ที เอส สนามเป้าเนี่ย ให้สังเกตฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเจอศูนย์บริการโตโยต้าเจริญไทยมอเตอร์เซล จากนั้นเนี่ยให้ขับต่อไปจนถึงอนุสาวรีย์นะคะ แล้วตัดเข้าถนนราชวิถี ขับตามทางไปอีกแค่ประมาณ สองกิโลเมตร พอข้ามแยกราชวิถีแล้วก็จะเจอสวนสัตว์ดุสิตอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยค่ะเอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ถึงกันแล้วกับสวนสัตว์ดุสิตนะคะ
ครับ
หรือว่าเขาดินวนานั่นเองนะ
ใช่แล้ว
จริงๆ อยากจะบอกแบบว่ารู้หรือเปล่าว่าที่เนี่ยถือว่าเป็นสวนสัตว์แล้วก็สวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะ
อาจารย์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ธรรมดาและปัจจุบันนะคะ
โอ้โห
ที่นี่ก็มีสัตว์ป่าทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยรวมกันมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตัว
หนึ่งพันสามร้อย ตัวเลยเหรอ
อืม
โอ้โห ดีกรีขนาดนี้แล้ว รีบเข้าไปดูด้านในดีกว่า
ไป
ไปครับ
ลุยโอ้โห แบมที่สวนสัตว์ดุสิตนี่มีสัตว์หลายประเภทมากเลยนะ มีละมั่งเก้งกวางเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ อืม
อิงก็เลยอยากรู้ว่าอิงว่าแบมน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องเก้งกวางก็เลย แต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไง
ไม่เกี่ยว
มีข้อสังเกตอะไรบ้าง
<laughs> อ่ะ อย่างด้านหลังเรานี่เห็นว่า
อ่ะ
คือแต่ละประเภทเนี่ยมันดูง่ายๆ ดูจากเขา แต่ละพันธุ์เนี่ยมีเขาที่แตกต่างกัน
อืม
นี่
แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
นี่อิง อิงรู้ป่าวว่าสัตว์ป่าสงวนกับสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยแตกต่างกันยังไง
แล้วแตกต่างกันยังไงคะแบม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันไง เราเลยถามอิงอยู่นี่ไง
โอ้โห ก็นึกว่าจะรู้เรื่อง มางั้นเดี๋ยวอิงอธิบายให้ฟังเอง ก็สัตว์ป่าสงวนกับสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยต่างกันอย่างนี้ สัตว์ป่าสงวนเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว
อ่าฮะ อืม
เขาก็เลยว่าสงวนรักษาไว้ คือห้ามล่าหรือว่าห้ามมีไว้ในครอบครองก็จะถือว่าผิดกฎหมาย แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย คือยังมีพบเห็นได้บ้างตามป่า
อ่าฮะ
แต่ว่าคือเขาก็มีการคุ้มครองเอาไว้ ห้ามล่าห้ามมีไว้ในครอบครองเช่นกัน
อ๋อ อ้าว ถ้าอย่างนี้แปลว่าเก้งหม้อที่เราเห็นในตอนนี้เป็นสัตว์ป่าสงวนแปลว่าก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วดิอิง
อืม ถูกต้อง
ไหน เรียกมาคุยหน่อยสิ
เก่งมาก
หาดูได้ยากแล้วเหรอเนี่ย
เก่งมากเก่งมาก ตรงหน้าอิงรู้สึกว่ามันเหมือนมีสี่ตาเลยอะแบบ
นั่นน่ะสิเหมือนมันเป็นแบบเป็นรอยๆนะ
เก่งมาก
ดูซิมันถึงอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเลียงผาอิง
ไหนอะ
ข้างหลังดิ นี่ไงเห็นปะเนียนอยู่แต่แปลกนะชื่อเลียงผาไม่รู้ว่ามันต้องเกาะอยู่ตามผาหรือเปล่าเนาะ
นั่นน่ะสิทำไมถึงต้องชื่อเลียงผาด้วยอยากรู้เนาะ
แต่ถ้าดูจากตรงนี้ก็ใช่นะเพราะว่าเหมือนเขาจะชอบแบบเกาะอยู่ตามภูเขาหินเลาะเลาะไปเรื่อยๆ
เลียงผา
เฮ้ยอิง นั่นมันสุนัขป่ะ
เฮ้ยหมีหมาไง อิงเคยเห็นเนี่ยคือแบบหมีที่แบบท่าทางคล้ายๆน้องสุนัขอะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวต้องเข้าไปดูใกล้ๆละ
แปะ
ดูซิว่าจะขอมือได้ป่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เชื่อหรือเปล่าในสวนสัตว์ดุสิตอิงอาจจะไม่เคยรู้มีหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอันนี้เรื่องจริงเป็นที่ตั้งเดิมเลยและยังสมบูรณ์ที่สุดในปัจจุบันนี้เลย
เดี๋ยวนะสงครามโลกครั้งที่สองนี่เก่าแก่มากๆเลยนะ
ใช่ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะเจ็ดแปดสิบปีแล้วอ่ะ
โอ้โหคือแสดงว่าตอนนี้ถ้ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเราสามารถมาหลบภัยที่นี่ก็ได้ใช่ป่ะ
เป็นไอเดียที่ดีนะลองเข้าไปดูลาดเราข้างในก่อนไหม
ได้ไป
<laughs> ด้านนี้ด้านนี้
คือเขาจำลองให้เราดูว่าถ้าสมมติว่าแบบมีสงครามหรือมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราต้องมาหลบอยู่ในนี้จริงๆอะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นการจำลองนะว่ามีคนมีผู้ชายผู้หญิงเด็กคนชรานะครับมาหลบภัยตรงนี้แหละนั่งตรงนี้เลย
หลบภัย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือแสดงว่าแบบรุ่นบรรพบุรุษของเราอ่ะหลายๆคนก็คืออาจจะเคยมาหลบภัยอยู่ที่นี่
เป็นไปได้เลย
ปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยกับ Toyota Thai Premier League สองพันสิบสี่ โดยปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์สามสมัย และในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดงาน Toyota Thai Premier League Celebration Day ขึ้นเพื่อประกาศรางวัลประจำฤดูกาล สองพันสิบสี่ โดยก่อนเริ่มงานคุณปิยพงษ์ผิวอ่อน Toyota Football Ambassador ได้มอบรางวัล Toyota Monthly Awards ประจำเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้กับนักเตะยอดเยี่ยมซึ่งได้แก่สุชาวนุชนุ่มจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและโค้ชยอดเยี่ยมได้แก่สมชายซับเพิ่มจากสโมสร ที โอ ที เอส ซี จากนั้นก็ได้มีการมอบรางวัลพิเศษประจำฤดูกาลจากโตโยต้าโดยคุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรางวัลแฟนบอลผู้โชคดีจากหางตั๋วเข้าชมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ ได้แก่คุณเรวัตแก้วมงคลชัยหางตั๋วสโมสรชัยนาทฮอร์นบิล เอฟ ซี
เป็นสักขีพยานการแข่งขัน
รางวัลทีมมารยาทยอดเยี่ยม โตโยต้าทีมแฟร์เพลย์ได้แก่สโมสรสงขลายูไนเต็ด
ที่เราภาคภูมิใจ ขอมุ่งมั่น
รางวัลโค้ชยอดเยี่ยม Toyota Best Manager ได้แก่ มาซาฮิโร่ วาดะ จากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี
สังคมไทยตลอดไปคือจุดหมายฟุตบอลโตโยต้า
รางวัลดาวซัลโว Toyota Top Scorer ได้แก่เฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส จากสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
โตโยต้าราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์
และรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม Toyota เอ็ม วี พี ได้แก่สุชาวนุชนุ่ม จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สุดยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาด มาพิสูจน์กันใครสุดยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
และปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปรวมกันของผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆ และคณะผู้บริหารครับ หลังจากนั้นเป็นการมอบของขวัญพิเศษจากโตโยต้าให้กับเหล่าบรรดาสื่อมวลชน สโมสร และแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงาน ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างมีความสุข และถือว่าเป็นการปิดฤดูกาลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ อย่างเป็นทางการครับ
โตโยต้าราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทย
ใหม่ Yaris ที อาร์ ดี Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลย ตบมือให้ gentleman มากๆคือจะบอกว่าที่นี่เขากว้างมากๆเลยเนาะ นี่เราสองคนเดินยังไม่ถึงครึ่งก็เริ่มเหนื่อยแล้วอะพักกันก่อนแป๊บนึงได้ไหม
เอางี้ดีกว่า นั่งพักเฉยๆ เดี๋ยวเสียเวลา นั่งพักไปด้วย แล้วก็ดูการแสดงแมวน้ำไปด้วยดีไหม
ดี
เออ การแสดงเขาจะเริ่มละ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่า
โอเคจ้ะ
ไป
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
ต้องบอกเลยนะว่าที่น่ารักพอๆกับน้องแมวน้ำเลยคือ น้องๆด้านหลังเราเนี่ย โอ้โห มากันเยอะแยะเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ แบมอิงสงสัยอ่ะ
อะไร
ทำไมนกฟลามิงโก้ต้องยืนขาเดียวด้วยอ่ะ
มันอาจจะเมื่อยมั้ง
ใช่เหรอ
<laughs>
มันเมื่อยแล้วเลยสลับขากันยืนเงี้ยเหรอ
จริงๆแล้วเหตุผลที่เขายืนขาเดียวอย่างเงี้ยเพราะว่าขาของนกฟลามิงโก้เนี่ยแข็งแรงมากรู้เปล่าแล้วมันมีผลต่อการสูบฉีดของเลือดทำให้แบบเลือดหมุนเวียนดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
แถมเวลาอยู่ในน้ำนะเหตุผลที่ต้องสลับขาเพราะว่าขาจะได้ไม่เปื่อยน้ำไง
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
ใช่ไหม เอ อสลับกันยืน
ไปด้วยค่ะไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้เราซื้อตัวแบมไม่ใช่แล้วมานั่งนี่ แบมครั้งสุดท้ายที่แบมมาที่เนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
โอ้โหตั้งแต่เด็กเลยอะจำความแทบไม่ได้อะแต่ก็คุ้นๆอยู่ว่าแบบมาสวนสัตว์แล้วประทับใจมากเพราะว่าเจอสัตว์แบบหลากหลายชนิดมากเลย
พี่คะเดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บนึงได้ไหมคะ คนกินไม่ได้เนาะ
อืม
กินได้แต่เฟื่อนอะแพ้กินได้คนต้องกินได้ <laughs> แต่มันเฟื่อน
เอ้ยให้แพ้กิน
มันเปื่อนจริงๆด้วยครับ
คือจะบอกว่าตอนเด็กๆทุกคนล้อว่าอิงเป็นยีราฟ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวยาวคอยาว
โอ้โหงั้นไปหาเพื่อนหน่อยเลยปะ
ยีราฟ
ไปไปหาเพื่อน ยีราฟสองตัวนี้นี่นอนน้อยมากเลยนะวันหนึ่งประมาณสักห้าถึงสิบนาทีเท่านั้นนะ
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
แล้วมันยืนนอนด้วยที่สำคัญ
โอ้ยน่าสงสารเนาะเออ
แล้วก็ยกขาด้วยตัวเนี่ยจะเป็นสีชมพูจะยกขาแล้วก็นอน
ฟลามิงโก้
อ้าวเหรอคนละตัว
แบมตื่นได้แล้วแบมมาแล้วทำงานเฮ้ยหูกระดิกเลย
เฮ้ย
อ่ะ
อยู่นี่
อ่ะเหรอ
โอ้นี่มันฮิปโป
แหมก็คล้ายๆกันอยู่
ไม่เห็นคล้ายเลยโถ
หน้าเหมือนเด้เลย ไหนลองไหนลอง
เออ
<laughs> หันไป คือมันเสือมันไม่ใช่แมวมันจะมาไหม
ก็ล่อด้วยแมวไงเผื่อมันจะหันมาแล้วก็แบบตะครุบแมวอุ้ยแล้วก็ตะครุบเราเนี่ย
แล้ว เออถ้าถ้ามันมานี่วิ่งหนีเลยนะ
อะไรยังไงแล้วมันต้องเรียกยังไง
<laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ in love กับเขาดินวนาหรือเปล่า
โอ้โห in love สุดๆเลย ได้เจอสัตว์น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยอะที่ชอบที่สุดเนี่ยแมวน้ำอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะฉลาดแล้วก็แบบมีการแสดงจัดเต็มมากเลยอะและ
จริงเก่งกว่าคนอีก
<laughs> จริงอิงอะชอบตัวไหน
อิงชอบหมีหมาเพราะว่าอิงไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วอิงก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นหมีที่ไม่โหดร้ายอ่ะแล้วก็มันดูน่ารักไร้เดียงสาดี
หมีมาเหรอ เออ ใช่ จริงนะ โอ้โหแต่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าที่เห็นไปเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่สวนสัตว์ดุสิตเนี่ยมีสัตว์ให้ดูอีกเยอะมาก
อืม
เพราะว่าพื้นที่ใหญ่มาก
ใช่ก็พันสามร้อยกว่าตัว
นั่นน่ะสินะ ดูไม่หมดจริง
เออ
ๆ นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะครับ ในรายการ Toyota Drive in Love สามารถกลับมาเจอกันใหม่ได้นะครับ
อืม
ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีทาง
ช่อง M Channel ค่ะ แต่ว่าวันนี้อิงกับแบมต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า